Perfect evening
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอล เจลีกนะฮะระหว่างทีม
This town have come out in their droves for this match. Why wouldn't they? It is an ideal circumstance. Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town. And
เป็นนัดแข่งขัน ศึกศักดิ์ศรีของคนไทยทั้งคู่นะฮะที่มีส่วนร่วมในทีมทั้งสองคนทางด้านธีรศิลป์แดงดาแล้วก็ทางชนาธิปสงกสินนะฮะทาง เดี๋ยวมาดูรายชื่อนะฮะ มีธีรศิลป์แดงดานะฮะเล่นแดนหน้านะฮะ
Great amphitheatres of the game. You are welcome to it and indeed to one of the
แล้วมาดูอีกทีมหนึ่งนะครับ ชิมิสุ เอส-พัลส์
It is our understanding that they've gone with a 4-5-1.
Well, most teams
โอเคครับก็จะมีชนาธิปสงกสินครับโอ้โหหล่อมากเลยฮะ หล่อมากหล่อมาก
Have a 4-5-1 shape off the ball and ideally a 4-3-3 shape on it.
นะทีนี้ผมจะเล่นในทีมของธีรศิลป์แดงดานะครับ
4-1-4-1
ชิมิสุ เอส-พัลส์ โอ้โหธีรศิลป์ใส่เทมโปว่ามันไม่ใช่แล้วนะธีรศิลป์ไม่ต้องใส่มือคุยเลียนนะ
Selection because of that.
โอเค let's go
Just extremely
เริ่มเกมแล้วฮะ
with all the numbers I've mentioned.
ก็ ขอทักทายแฟนบอลเนี่ยเคาะบอลเล่นดูก่อนนะ โอ้โหทาง คอนซาโดเลซัปโปโร pressing ค่อนข้างสูงฮะโอ้โห
It's a promising ball. Goes for goal.
โอ้โหเจอ press ครับ
Real class.
Oh, that's a sparkling
ใจเขาเข้าบอลใจบอลเข้าแดนกลางรู้สึกผิดพลาดแล้วโดนฉกได้จังหวะนี้โอ้โห 1-2 มาปุ๊บจบได้ฮะจังหวะนี้ชนาธิป เกือบโดนชนาธิปยิงแล้วโอเค มา ผมมันตัวสูงเลยวะ
Up to meet
โอ้โห super save ครับ
Good stop. That
แหมเลยเชื่อครับ
Well, that was high class
โอ้โหชนาธิปเปิดอีกแล้ว
back up his high class wage.
ใช่วะไม่ใช่วะชนาธิปอยู่นู่น ถ้า <laughs> ใครเปิดวะ เล่นสั้นเหรอ
Played it short.
ไปฮะ โอ้โห คือแบบ ล้ำ
Played into space out wide.
ล้ำดิ โยนไปให้ครับธีรศิลป์
Ball needed to be better
เล่นไม่ได้ครับธีรศิลป์เรา
Tries to get it forward quickly.
ปล่อยออกปล่อยออก
So that's going to be another corner.
ไม่ปล่อย ออกอีก เจอ press ครับค่อนข้างที่จะกดดันนะโอ้โหคอนซาโดเลซัปโปโรมาเกมลุกที่แบบ เต็มสูบครับ เกือบโดนอีกแล้ว
He will be
เกือบโดนอีกแล้ว ในธีรศิลป์เราได้สัมผัสบอลไปแล้ว นิดหนึ่งนะ รู้สึกแบบ นิดเดียว โอ้โหเจอ press อีกแล้ว
That's been won straight back.
ใจเย็นใจเย็นเพื่อน แบบ เขา press ค่อนข้างเร็วนะฮะเพราะว่าเราช้าไม่ได้ครับ ไปครับ โอ้โห
Did really well to intervene and dispel the growing danger.
ช้าไม่ได้เลยฮะช้าไม่ได้เลย
Gets it back.
ช้าไม่ได้เลยครับ แต่แดนหลังเราแบบ
And back to base.
ยังจับกันไม่ติดนะ รู้สึกแบบว่าเครื่องยังไม่ร้อน
Good spell of possession this, but
โอ้ดูสิ
very little to show for it.
ชิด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  ไปฮะไปแล้วครับนั่นจังหวะนี้จะไป แล้วฮะจังหวะนี้
I wonder what you've seen, Jim, over the early moments of the game.
ธีรศิลป์ธีรศิลป์ ทิ้งไปฮะ ยิงนะลูกนี้
One!
โอ้โห
And he's there to make a great save.
Well, what can I say?
ที่ทำไมยิงงี้วะ
Truly wonderful goalkeeping.
Pinged forward.
โอ้โหไป แซะเมื่อกี้ก็จะเกือบฟาว
Plays it out to the wing.
ละ
Played back in.
รู้สึกแบบเจอเพรสซิ่งฮะ โปรนี่แบบ มาเกมดุดันมาเลยฮะ จี้ไปฮะ ไปแล้วฮะธีรศิลป์
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
ยัง ธีรศิลป์ผมยังไม่ติดเครื่องนะ
Forward it goes. Aimed long and direct. Oh, well played, he saw that coming.
ไปฮะ ไปฮะจังหวะนี้ โอ้โห
Loose ball, who's going to get there?
ไป วนได้ไหมวนได้ไหม
Oh, that's nice.
วนได้ไหม ฮึบ
Chance! Oh, really good feet from him.
โอ้โหแบบเล่นไม่ได้ เลย
Well, the ball's come loose and the chase is on. Could move up a gear here.
รับก่อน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 เพื่อนไปแล้วนุ่น
Well weighted. Well, he's going to be pulled back for that one.
โอ้โห ฟาวจนได้ฮะ
And he is going into that little black book.
โอ้โห เจอเหลืองฮะโอ้โห
Well, the players are making their point, but the ref clearly isn't interested.
แดง อ่อนๆ
He's waved them all away.
โอ้โหดูจังหวะเมื่อกี้
Well, I think the alternative was to stand there and do nothing while he tried to score, and obviously he's not going to allow that, Peter, is he?
นิดเดียว นิดเดียวฮะเกือบ เข้ากรอบเขตโทษแล้ว มา กำแพงต้องโดดนะเว้ยถ้าไม่โดดนี่เรียบร้อยนะโอเคเจอแบบลูกสูตรลูกสูตร
Drills one in.
ลูกสูตร ไป ไป เพื่อนวิ่งไปนู่นนี่เพื่อน ไป แล้ว
Out wide to the right.
ธีรศิลป์โอ้โหเกือบแล้ว
Danger averted for now.
โอ้โหแม่เพื่อนแม่งยิงคนละทางว่ะ มาดูจังหวะนี้ฮะ โยนไปฮะแรงไปหรือเปล่าเนี่ย มาแล้ว
And it's hoisted clear.
เพื่อนอยู่ไหน มาดิมาดิรับบอลหน่อยเร็ว ไป มาสวย แทงไป
Oh, real chance and a finish!
ธีรศิลป์ครับ เจ็ดเคติดนิดเดียว
Ball's out on the left now.
ไอ้ ชนาธิป
Going through.
มันเร็วจังเลยวะ ชนาธิปจะไปไหนเอ้ย ไอ้เก้เนี่ยมันเร็วแท้ โอ้ชนาธิป แม่งโคตรเร็ว
Keeper's ball.
ไปเพื่อน วิ่งไปวิ่งไป ลากไปลากไปลากไป โอ้โห มึงลากไปอย่างนี้ทิศ โอ้โหเกือบปะเกือบฟาวแล้วไปฮะไปฮะ ไป ไป
He's made good progress from a deep position.
นากาโมระนากาโมระ ไป โอ้ โห
That's a good block, but at the expense of a corner.
เกือบล่ะ แม่ ธีรศิลป์นะ นี่ต้องโยนให้ธีรศิลป์ละ ธีรศิลป์ บีบหน่อยบีบหน่อยบีบหน่อย
Gets it upfield, cuts it out.
สวย นั่นละ มันก็ยิงเราไม่ได้เหมือนกันหรอวะ มันเป็นคอมมันยิงเราไม่ได้เหมือนกันวะ เอ้ย เค
Now a chance to break.
แม่งเสียบแม่นจังเลย
Played out to the right.
ไอ้ตุ๊ไอ้ตุ๊เอา ยังไงยังไงจะส่งให้ใคร โอ้โห
And we hit half-time.
จบครึ่งแรกไปฮะยังเสมอ ครับ
So another team has broken through,
ซิมิสุ เอสพาร์คคอสเดซัปโปโร
but certainly not for the want of trying.
0-0 ฮะ
It's been an interesting game up to now,
เดี๋ยวมาดู จังหวะครับว่าทีมไหนที่มีโอกาสทำได้ดีกว่ากันบ้างนะฮะ
but still goalless.
เปอร์เซ็นต์การครองบอล นะฮะซิมิสุเอสพาร์อยู่ที่ 59% แล้วก็คอนซาโดเล
Interesting half, just missing goals, so don't be surprised if the second half brings a change to the scoreline at the break,
ซัปโป โรอยู่ที่ 41% นะฮะ shot on นะฮะก็
0-0.
ยิง2ครั้งตรงกรอบ1ครั้งนะครับคอนซาโดเลซัปโปโรก็ยิง3ครั้งตรงกรอบ1ครั้งโอเค ฟาวไป1ครั้งแล้วฮะ มี1เหลืองฮะ ครึ่งแรกเรานะฮะ โอเค แม่ ดูเดือดจริงๆนะ เจอการ pressing ของ
And we're underway again.
คอนซาโดเลซัปโป โรรู้สึกแบบ แหม แก้ pressing ไม่ได้ฮะ
At least there's always a plus side to a scoreless half.
โอ้โห
Defences are doing what they should, and it's going to take good imagination to break the deadlock here.
มันจะเจาะซ้ายใช่ไหม มา สวย
Aimed long and direct.
โอ้โห คือมันอาจจะต้องส่งบอลไม่ใช่จะต้องนี้มันส่งบอลยากนิดหนึ่งครับเพราะ ว่า
Chance to shoot.
เฮ้ย
Can he find a finish now? They've won a corner.
เล่นชิงกันนะฮะในพื้นที่แคบคอนซาโดเลซัปโปโรเล่นได้ดีนะ
There is some activity down on the touchline. It seems there's going to be a change.
มันเอาซูซูกิออก ไป เฮ้ยเราเหลือคนเดียวเลย ไป
Great challenge.
พลิกไม่ได้อะธีรศิลป์ แข็งนะธีรศิลป์แข็งนะแต่แบบรู้สึกแบบ เอ้าหยุดวิ่งเฉยชิบหายแล้ว
Left his man. Can he finish?
ไปไปไปสวนสวนสวน โอ้โหสวนไม่ได้คิด
He'll have a
โอ้โห super save ครับ แหมถ้าเมื่อกี้เราโยน
The keeper
แนว ทะแยงไปได้เมื่อกี้ก็น่าจะเรียบร้อยนะ โยนไปไม่ถึงเนี่ยโอ้โหเจอสองอีกแล้วกู เอาเว้ย ชิโมโตะ ตัวใหญ่กว่า
Boots it to safety.
ชิดให้หน่อยชิดให้หน่อย สวยชิดเป็นหนึ่งคนชิดเป็นหนึ่งคน
Can he put it away?
โกโกโก
The assistant referee has his flag raised for offside.
อ๋อ เป็นหนุนโกเราเนี่ย ล้ำหน้าวะ โอเคฮะ โยนไปแล้วจังหวะนี้ต้องโยนไปเลยครับผมไม่สนละ
Flags up.
ล้ำหน้าหรือเปล่าเนี่ยธีรศิลป์เรา
Look, he just has to read the situation quicker if he hopes to conquer that.
โอ้โห พี่มุ้ยล้ำหน้านะพี่มุ้ย
Good challenge, he just stood firm.
โอ้โหแบบทำไมมัน
Lobs it in gently.
เฮ้ย เฮ้ย
Shoot!
โอ้ย
It's there!
ปล่อยให้ชนาธิปยิงทำไม
And that is the goal
โอ้ยโดนชนาธิปยิง
been yearning for.
เคมึงก็ยกสวยจริงๆ
Really outwitted one-on-one. Once more, he gets the better of the keeper.
โอ้โห มาแล้วฮะ
Peter, I can tell you that was nothing short of a cold-blooded execution.
ชนา ธิปสงกสินครับ ยิงลูกแรกให้กับคอนเทซัปโปโรนำไป 1-0 ครับ โอ้โหดูลูกนี้แล้วมันไปชิปทำมะเขืออะไรดูอันนี้ยกมาโอ้โห คือแบบ น้ำหนักเป๊ะทิศทางเป๊ะคนเก็บบอลแรกลงได้ดีก็เรียบร้อยฮะ
Deadlock broken. It's 1-0.
โอ้โดนแล้วฮะโดนแล้วหนึ่งลูกฮะ
Well, when the going gets tough, etc.,
โอ้ตายแล้ว
they can still turn this round, I think.
เฮ้ยอย่ารั่วอย่ารั่วอย่ารั่วโดนแล้วอย่ารั่วเวลายังมี ไป โอ้โห
Great strength, too strong for his opponent.
มา ไปดิ โอ้โหเพื่อนมันไม่ขึ้นอ่ะ
Your impression so far, Jim?
Well, the stats are pretty telling here. It's hard to argue with the scoreline when you carry so little threat.
ไป
Knocks it away.
ไม่ได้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 
Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter.
Well, Jim, there's not too much subtlety or sophistication about this.
โอ้โห
It really is a question of needs must.
คิดให้เลยหนึ่งคน
Just has to be done.
เจอยก มาแล้วธีรศิลป์ชนาธิปมา แล้ว
He's got away.
โอ้ย
In comes the corner.
เย้เกือบโดนชนาธิปสอยอีกแล้ว
And that's been levered clear.
โยนไปโยนไปโยนไปชิดให้หน่อยชิดหน่อยหนึ่งคนชิดให้หน่อย
Oh, he's got a crucial block in there.
ไป ไป เรามีแค่แบบหน้าเราเป้าเรามีตัวเดียวไง ไป
Over to the left.
ธีรศิลป์พี่มุ้ย โอ้ โห
And he just whacks it away.
เพื่อถลำไปแล้ว
Keep calm and carry on. That's the job in a nutshell now.
มีเวลายังมีเวลา ยังมีเวลายังมีเวลา เฮ้ยแหมธีรศิลป์เฮ้ยไม่ใช่
He's picked him out.
พูดผิด
There's a real appetite from them to finally put this game to bed,
ชนาธิป แทงไป จังหวะนี้โอ้โหสวย
but will they?
พี่มุ้ยไม่พอใจเลยลูกนี้ แหมพี่ก็ล้ำจริงอะ ขอโทษพี่ผมแทงช้าไปนิดหนึ่ง โอ้โห แบบ
Now surely! Oh, great ball!
ไป
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
โอ้โห แบบรู้สึก แบบ เจอย้ำมาแล้ว ขึ้นบอลไม่ได้เลยวะ
Well, for me, this was the obvious substitution.
คอนดิซาปโลเปลี่ยนตัวฮะ
He'd become just a little jaded, and as a result of that, he was most likely to make a mistake. I think sometimes when the body becomes tired, the brain goes with it, and I think that's happened in this case.
เล่นระยะสั้น ดีกว่า แบบ
That will annoy the manager.
โอ้โหพี่มุ้ยเรา
They're making themselves too predictable here.
เจอ กระแทกไปนิดนึง ชิบหายแล้ว
Fine defending there. And he's on his way!
มา
Fires it in low. Has a pop!
เกือบโดนอีกแล้วฮะ
So the manager making the last of his changes.
โอ้ยมีเวลายังมีเวลา
I think you have to admire his willingness to keep plugging away.
Great leap!
โอ้โหเจอโมงฮะ
Decent enough try.
ดีนะแต่ว่า
That's a little unfortunate. He had a lot of people worried then.
มันโดนหนุนก่อน นี่ฮะขึ้นเกมไปขึ้นเกมไป ไปเลยไปเลยไปเลยนากามุระ ไป ดิ
It's a loose ball. He's made sure that that won't get through.
โอ้โห ทำไมมันวิ่งช้าจังเลยวะ
Look, with time running out, they have to get the ball in the penalty box, and if it means a long punt, then so be it. They've got to give themselves a chance.
ไป ทดเวลาแล้วนะ
Board shows there will be 3 extra minutes.
โอ้โหมาเล่นแบบนี้จับยาวแบบนี้
The final
เรียบร้อยฮะ
So it ends 1-0, an enthralling game and an agonisingly narrow defeat.
แพ้ ไปฮะ 1-0 ครับโอ้โหชนาธิป สงกสินเป็นคนยิงด้วย
I've been in this position myself, and this will be difficult to take. They did everything right but score, but at least I suppose they can reflect on a few positives from this one.
โอ้สุดยอดสุด ยอด มันฮะ มันเลยบอกเลย มัน จริงๆฮะ โอ้ มีโอกาส
So just time for me to say thanks to Jim for his wisdom and to wish you all a very good evening.
ไม่มี โอกาส ยิงเลยทิศ กูครึ่งสองเนี่ย ต้องไปปรับปรุง ฮะ โอเคฮะก็ เป็นความพ่ายแพ้ของซิมาสุเอสเพานะฮะ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฮะวันนี้สวัสดีครับ